มหาทานของยายทรัพย์
Yai Sap's great offering.
ในกระท่อมเล็กๆริมทุ่งนา มียายชราคนหนึ่งชื่อยายทรัพย์
In a small hut by the rice fields lived an old woman named Yai Sap.
ยายทรัพย์มีชีวิตอย่างเรียบง่าย
Yai Sap lived a very simple life.
เธอปลูกผักและทำขนมขายเพียงเล็กน้อย
She grew vegetables and made a few sweets to sell.
แม้จะยากจน แต่เธอก็มีจิตใจเมตตา
Even though she was poor, she had a compassionate heart.
ทุกเช้าเธอจะแบ่งอาหารส่วนหนึ่งไปใส่บาตร
Every morning, she would set aside a portion of her food for the monks.
วันหนึ่ง มีขอทานชราคนหนึ่งเดินผ่านมา
One day, an old beggar walked by.
ขอทานดูหิวโหยและเหนื่อยอ่อน
The beggar looked hungry and weak.
ยายทรัพย์มองดูด้วยความสงสาร
Yai Sap looked at him with pity.
เธอเหลือข้าวเพียงหนึ่งจานสุดท้ายในบ้าน
She had only one last plate of rice in her house.
เธอตัดสินใจจะมอบข้าวทั้งหมดให้ขอทาน
She decided to give all the rice to the beggar.
ขอทานรับข้าวไปอย่างซาบซึ้งใจ
The beggar received the rice with gratitude.
ยายไม่เหลืออะไรกินแล้วนะ ขอทานพูด
"You have nothing left to eat, grandmother," the beggar said.
ยายทรัพย์ยิ้มอย่างมีความสุข
Yai Sap smiled with happiness.
แค่ได้เห็นเจ้าอิ่ม ยายก็มีความสุขแล้ว
"Just to see you full, I am happy," she said.
ขอทานกินข้าวอย่างเอร็ดอร่อย
The beggar ate the rice with great delight.
ยายทรัพย์นั่งมองด้วยความอิ่มเอมใจ
Yai Sap sat and watched with contentment.
เธอไม่รู้สึกเสียดายข้าวของเธอเลย
She didn't regret her rice at all.
เธอกลับรู้สึกว่า ใจของเธอเบาสบาย
Instead, she felt that her heart was light and peaceful.
ในตอนเย็น เธอจึงไปหาผักมาทำอาหารใหม่
In the evening, she went to find some vegetables for a new meal.
ยายทรัพย์พบว่า ผักในสวนของเธอออกผลมากมาย
Yai Sap found that the vegetables in her garden yielded many crops.
มากกว่าที่เคยมีมาทั้งหมด
More than she had ever had before.
เธอดีใจมากและขอบคุณธรรมชาติ
She was so happy and thanked nature.
เธอยังคงแบ่งปันอาหารให้ผู้อื่นเสมอ
She continued to share her food with others.
วันรุ่งขึ้น เธอทำขนมไปขาย
The next day, she made sweets to sell.
ขนมของเธอขายหมดอย่างรวดเร็ว
Her sweets sold out very quickly.
ผู้คนต่างชื่นชมในความอร่อย
People praised their delicious taste.
ยายทรัพย์รู้ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร
Yai Sap knew what true happiness was.
ไม่ใช่การครอบครองสิ่งของมากมาย
It was not about possessing many things.
แต่คือการได้แบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์
But it was about sharing with a pure heart.
มหาทานไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอไป
A great offering doesn't always mean a big thing.
มันหมายถึงการให้ด้วยใจที่เต็มเปี่ยม
It means giving with a full heart.
แม้สิ่งของที่เราให้นั้นจะน้อยนิด
Even if the things we give are small.
แต่ถ้าเราให้ด้วยความจริงใจ
But if we give with sincerity,
มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
it will become the greatest thing.
ยายทรัพย์ยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบ
Yai Sap continued to live peacefully.
เธอมีความสุขในทุกๆการให้
She found happiness in Every act of giving.
ความดีของเธอดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา
Her kindness attracted only good things.
เธอเปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งความเมตตา
She was like a light of compassion.
มหาทานของยายทรัพย์ คือจิตใจของเธอเอง
Yai Sap's great offering was her own heart.
จิตใจที่พร้อมจะให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
A heart that was ready to give without expecting anything in return.
ข้อคิดจากเรื่อง เรื่องราวของยายทรัพย์ สอนให้เราเข้าใจถึงแก่นแท้ของคำว่า มหาทาน หรือการให้ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งไม่ใช่การให้สิ่งของที่มีราคามากมาย แต่เป็นการให้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ และพร้อมที่จะเสียสละโดยไม่หวังผลตอบแทน แม้ว่าข้าวเพียงหนึ่งจานที่ยายทรัพย์มอบให้ขอทานจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เธอมี แต่การให้ด้วยความเต็มใจและเมตตานั้น กลับส่งผลให้จิตใจของเธออิ่มเอมและเบาสบายมากกว่าการมีข้าวไว้กินเองเสียอีก การให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์จึงเป็นเหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงาม ที่จะเติบโตและดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตของเราในที่สุด ความสุขที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่การได้รับ แต่คือการได้เป็นผู้ให้ที่เต็มไปด้วยความเมตตา